ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับพี่ผมจะมาพามาดูแผ่นยันบานใหญ่ นะครับจารมือนะครับพี่ของหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับว่าขึ้นหิ้งบูชาไว้นะครับพี่นะครับเผื่อพี่จะชอบนะครับอันนี้บานแรกนะพี่นะพี่ดูนะครับแผ่นทองแดงจานนะครับแจกเฉพาะลูกศิษย์พี่ ดูนะครับพี่นี่ครับยันตุ๊กตาเห็นไหม แบบนี้เลยพี่ตรงกลางเป็นยันตารางนะพี่ นี่นะครับพี่ท่านใดสนใจนะครับพี่นี่ครับจานมือนะพี่นะนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ จานมือโคตรหายากเลยนะพี่ แจกเฉพาะลูกศิษย์นะครับพี่อันนี้บานแรกนะครับพี่อันนี้บานแรกนะ มาดูบานที่สองครับพี่ นี่ครับพี่อันนี้ครับพี่จานมงกุฎเลย ยอดหัวใจพี่เขาเรียกว่าจานมงกุฎนะพี่นะนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ยันตารางนะพี่นะ ยันตารางนะพี่แล้วข้างบนเป็น จานมงกุฎนะพี่นะนี่ครับพี่ดูครับ นี่ครับพี่มีสองบานนะพี่นะ บานใหญ่นะพี่ ผม ใจอยากจะเปิดบานละ 3,500 นะเพราะหายากมากเลยครับพี่ แต่ผมเปิดไว้บานละ 2,500 พอครับ มีสองบานนะพี่พี่ชอบบานแรกคือบานนี้ หรือชอบบานสองครับคือบานนี้ครับพี่ พี่โทรมาหาผมนะ 0947570556 นะครับเดี๋ยวจะชอบทั้งสองบานพี่แอดไลน์มาได้นะ โทรมาหาผมราคาคุยกันได้ครับพี่ โคตรหายากเลยนะพี่ศิษย์สายหลวงพ่อกวยไม่ควรพลาดนะครับพี่แผ่นทองแดงจานมือนะพี่ นี่ครับหลวงพ่อเขาแจกเฉพาะลูกศิษย์อย่างนี้ครับพี่มีตะปูเห็นไหมมีตัวตอกหัวท้ายนะพี่ ตอกหัวเพราะว่าเขาจาเสร็จครับบ้านเดิมเขาก็เอาไปตอกฝาผนังนะครับพี่ไว้บูชาครับผม เนี่ยครับ นี่ครับพี่มีรอยตอกเห็นไหม บางคนเขาก็บอกว่าหลวงปู่อะตอกไว้ฝาผนังโบสถ์ผนังวัดกำแพงวัด หรือในกุฏิอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เขาบอกกันมาอย่างนั้นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ เขาว่ามาเจ้าของเดิมที่ผมไปเหมาบ้านเขามาเขาบอกอย่างนั้นคุณลุงก็บอกอย่างนั้นนะครับเขาก็ไปใส่กรอบใหม่ โทรมาหาผมนะครับพี่ผมรอไปพี่อยู่นะ2 บานต่อรองได้นะจ๊ะ